ถ้าเราปลูกพริกไว้รับประทานภายในครัวเรือนของเรานะครับ แต่ผลของพริกเป็นแบบนี้ ดูสิครับ เกิดโรคพริกเน่า พริกเน่านะครับ เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกคือเชื้อรา แต่อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ คือแมลงเข้ามาวางไข่ด้านในนะครับ ดูด้านในกันเลยครับ เห็นไหมครับ ผลของพริกจะเน่า แบบนี้เราเก็บผลผลิตมารับประทานไม่ได้นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางในการทำให้ผลของพริกแบบนี้นะครับ ไม่เน่าก่อนที่เราจะเก็บไปกินนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ แนวทางเกษตรดีๆ ลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ในวันนี้ถ้าบ้านใครปลูกพริกแล้วพริกเน่า และพริกเป็นหนอนนะครับ หรือว่าผลของพริกโดนหนอนเจาะเข้าทำลายนะครับ ในวันนี้ตามมาดูวิธีการทำน้ำยากำจัดหนอนที่พริกกันเลยครับ โดยส่วนผสมที่ผมจะแนะนำนะครับ คือผลของมะนาวหนึ่งผลครับ ผลของมะนาวนะครับ จะมีความเปรี้ยวกรดของส้ม และน้ำมันหอมระเหยจำนวนมาก ที่อยู่ในผลของมะนาวนะครับ จะช่วยกำจัดหนอนไล่แมลงศัตรูพืชได้ดีมาก และตัวที่สองนะครับ นี่เลยครับ พริกไทยป่น ถ้าใครไม่มีพริกไทยป่นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้เป็นพริกไทยเม็ดก็ได้ครับ แต่เราจะต้องนำมาตำให้ละเอียดก่อนนะครับ พริกไทยแบบนี้นะครับ จะมีรสที่เผ็ดร้อน และกลิ่นที่ฉุนมาก มดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับ ไม่เข้าใกล้ต้นพืช และส่วนมากนะครับ พริกไทยแบบนี้นะครับ ที่มีกลิ่นฉุนนะครับ จะทำให้แมลงที่มาวางไข่ที่ผลของพริกนะครับ จะไม่มาวางไข่ที่ผลของพริกอีกต่อไปเลยครับ และส่วนผสมตัวสุดท้ายนะครับ เราจะมาใช้ตัวนี้แทนสารจับใบเลยครับ และยังกำจัดมดกำจัดแมลงได้ดีมาก คือน้ำยาล้างจานนั่นเองครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ วิธีการทำน้ำยากำจัดหนอนที่พริกตามมาดูกันเลยครับ โดยเราจะเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะในคลิปนี้นะครับ เราจะใช้ได้สองวิธี วิธีแรกคือการฉีดพ่น และวิธีที่สองคือการลดลาดโดยการใส่โบรดน้ำนะครับ โดยการใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นมะนาวหนึ่งผล ผ่าออกเป็นสองซีกแบบนี้ บีบลงไปรวมกับน้ำเปล่าประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรเลยครับ และเราจะใช้ทั้งเปลือกเลยครับ ส่วนผสมตัวต่อไปคือพริกไทยป่นครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ ผสมตัวสุดท้ายคือสารจับใบเราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เดี๋ยวเราจะไปกำจัดหนอนที่พริกกันนะครับ ถ้าใครมีถังฉีดพ่นก็ใช้ได้เลยครับ โดยการใช้ส่วนผสมน้ำยากำจัดหนอนที่พริกนะครับใส่น้ำยาลงไปในถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ก็ได้ครับ หรือถ้าใครไม่มีถังฉีดพ่นเรามีบัวรดน้ำแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยครับ ตักน้ำยาตัวนี้นะครับใส่บัวรดน้ำกันเลยครับ ถ้าเราปลูกพริกแล้วผลของพริกเป็นโรคพริกเน่าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นทั้งต้นเลยครับ ในการกำจัดแมลงนะครับที่มาวางไข่และทำให้เกิดหนอนด้านในของพริกนะครับ เราจะใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับฉีดพ่นหรือวิธีการลดลาดกันเลยนะครับแต่ถ้าเราจะลดลาดไปที่ต้นพริกเราจะต้องลดลาดตั้งแต่ด้านบนลงไปเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ผมทำไมถึงบอกว่าลดลาดตั้งแต่ยอดลงไปครับเพราะว่าน้ำยาตัวนี้นะครับจะได้ควบคุมทางต้นพริกเลยครับผลของพริกด้านล่าง ที่เกิดโรคพริกเน่าแบบนี้นะครับแมลงก็จะตายไปด้วยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากน้ำยาตัวนี้นะครับไปกำจัดโรคพริกเน่านะครับ นี่ครับทำแบบนี้ได้เลยครับ ทำได้สองวิธีนะครับหรือใช้ได้สองวิธีคือวิธีการลดลาดไปที่ต้นพริกแบบนี้นะครับ และวิธีที่สองถ้าเกิดว่าเรามีถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้นะครับเราก็ใช้ถังฉีดพ่นฉีดน้ำยาตัวนี้นะครับเข้าไปที่ต้นพริกได้เลยครับเพื่อกำจัดโรคพริกเน่านะครับ ในการฉีดพ่นหรือว่าลดลาดกำจัดโรคพริกเน่านะครับเราจะฉีดพ่นหรือว่าลดลาดตอนช่วงเย็นจะดีที่สุดและใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องดีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ถ้าบ้านของใครนะครับปลูกพริกแล้วพริกเป็นโรคพริกเน่านะครับหรือว่าผลของพริกเน่านะครับลองทำน้ำยาสูตรนี้ กำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ ที่เข้าทำลายผลของพริกได้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอนเลยครับ ดูสิครับ ผลของพริกถ้าเป็นโรคพริกเน่าแบบนี้นะครับ ทำน้ำยากำจัดได้เลยครับ แต่ถ้าผลของพริกเน่าแบบนี้ เราควรเก็บออกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าแมลงที่วางไข่ตรงนี้นะครับ อาจจะก่อให้เกิดโรคพริกเน่าต่อไปได้ครับ